สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะคะ ถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดหลาย ๆ เรื่องที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลย ซึ่งล้วนเกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงในโลกเทคโนโลยีและก็สังคมด้วย
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทสนทนาล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับอีลอน มัสก์นะคะ มีตั้งแต่เรื่องแพลตฟอร์ม X ที่เปลี่ยนไปเยอะมาก
อือหือ
เอ ไอ ตัวใหม่อย่าง Grok แล้วก็เอ่อคู่แข่ง Wikipedia อย่าง Grokipedia ด้วยค่ะ แล้วก็มีประเด็นร้อนๆ อย่างเสรีภาพในการพูดกับกฎหมายทั่วโลก
ครับ เรื่องธรรมาภิบาลก็มีด้วย
ใช่ค่ะ การงัดข้อกันในห้องประชุมผู้ถือหุ้นไปจนถึงภาพใหญ่เรื่องพลังงาน อนาคตของโลกเรา เอาละค่ะ เรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ ประเด็นพวกนี้จริง ๆ ดูเหมือนแยกกันนะครับ แต่พอมาดูดีๆ แล้วมันเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งเลยนะครับ เหมือนสะท้อนความพยายามที่จะเอ่อรื้อสร้างระบบต่างๆ เลยนะ ทั้งข้อมูลข่าวสาร โครงสร้างอำนาจ หรือแม้กระทั่งเรื่องพลังงาน
น่าสนใจค่ะ
เราจะค่อยๆ แกะดูประเด็นสำคัญ จากข้อมูลที่เรามีกันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น
โอเคค่ะ เริ่มกันที่แพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิมกันก่อนเลยนะคะ มีการพูดถึงการปรับปรุงอัลกอริทึมครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่มีปัญหาแบบคนไม่ค่อยเห็นโพสต์ของคนที่ follow อยู่
ใช่ครับ ปัญหานั้นคนบ่นกันเยอะ
แล้วก็เหมือนมีการปรับแก้ที่เอ่อดูจะสุดโต่งไปนิดนึง คือถ้าเราเผลอไปไลค์อะไรเข้า
อืม
อัลกอริทึมก็จะป้อนแต่เนื้อหาแนวนั้นมาเต็มฟีดไปหมดเลยค่ะ
ถูกต้องครับ นั่นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่เอ่อก็ท้าทายอยู่เหมือนกัน แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในข้อมูลล่าสุดคือ การค่อยๆ ลดการพึ่งพาระบบการจัดลำดับเนื้อหาแบบเดิม ๆ ของ Twitter นะครับ ที่เรียกว่า Legacy Heuristics
อ๋อ ระบบเก่า
ใช่ครับ กฎเกณฑ์แบบเก่า แล้วก็หันมาใช้ Grok ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่ X พัฒนาขึ้นเอง เข้ามาจัดการมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มีแผนใหญ่เลยคือ ให้ Grok เริ่มอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจโพสต์บนแพลตฟอร์มจำนวนมหาศาล
มหาศาลนี่ประมาณไหนคะ
คาดการณ์กันว่าอาจจะสูงถึง ร้อย ล้านโพสต์ต่อวันเลยนะครับ
ร้อยล้านต่อวัน
หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก ถ้ารวมทุกภาษาทั่วโลกเข้าไปด้วย
โอ้โห นั่นมันข้อมูลเยอะขนาดไหนกันคะเนี่ย
มหาศาลเลยครับ ลองนึกภาพ เอ ไอ ที่ต้องประมวลผล บทสนทนา ความคิดเห็น ข่าวสารแบบเรียลไทม์จากคนทั่วโลกขนาดนั้น เป้าหมายก็คือให้ Grok เข้าใจบริบท จัดหมวดหมู่เนื้อหา แล้วก็จับคู่เนื้อหานั้นๆ กับผู้ใช้งานที่น่าจะสนใจได้แม่นยำขึ้น
อืม ซึ่งงานแบบนี้คนทำไม่ได้แน่
ไม่มีทางทำได้ทันแน่นอนครับ ข้อมูลระบุว่าอาจจะต้องใช้พลังการประมวลผลมหาศาลเลย เทียบเท่ากับการใช้ชิป เอ ไอ ระดับท็อปอย่าง เอช หนึ่งร้อย นะครับ ถึงราวๆ ห้าหมื่น ตัว
ๆ ห้าหมื่นตัว โอ้โห
ใช่ครับ ซึ่งเป็นสเกลที่ปกติเราจะเห็นในศูนย์วิจัยระดับชาติเลยนะ แสดงให้เห็นถึงการลงทุนทรัพยากรที่แบบยิ่งใหญ่มากกับสมองของ Grok ตัวนี้
โอ้โห ฟังดูเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ผู้ใช้จะเห็นมีอะไรอีกบ้างคะ นอกจากการเห็นเนื้อหาที่ตรงใจขึ้น
นอกจากการปรับปรุงฟีดหลักแล้วนะครับ ยังมีการพัฒนา Semantic Search ด้วย
อ๋อ การค้นหาแบบเข้าใจความหมาย
ใช่ครับ ทำให้เราสามารถพิมพ์คำถามยาวๆ หรือคุยกับระบบค้นหาได้เหมือนคุยกับคนเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่ใช่แค่ลิงก์ แต่จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องจริง ๆ ทั้งข้อความรูปภาพหรือวิดีโอ
น่าสนใจค่ะ
รวมถึงมีการปรับปรุงแท็บ following ด้วยครับ หรือหน้าที่แสดงโพสต์จากคนที่เราติดตามโดยเฉพาะ
อ๋อ อันนี้ก็มีปัญหาบ่อยค่ะ บางทีไม่เห็นเลย
ใช่ครับ เขาเลยจะให้ Grok ช่วยกรองเอาโพสต์ที่น่าสนใจที่สุดขึ้นมาแสดง ทำให้แท็บนี้กลับมามีประโยชน์มากขึ้น ไม่ใช่แค่เรียงตามอะไรอย่างเดียว
อ๋อ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ให้กดไอคอน Grok บนโพสต์ เพื่อให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์หรือให้ข้อมูลเพิ่มได้ทันที อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แค่แตะทีเดียวรู้เรื่องเลย
ใช่ครับ เป็นการประสาน เอ ไอ เข้ากับการใช้งานประจำวันโดยตรงเลย แล้วก็ควบคู่กันไปกับ Grok เนี่ย ก็ยังมีระบบ Community Notes นะครับ
อ๋อ ที่ให้คนมาช่วยกันตรวจข้อมูล
ใช่ครับ เปิดให้ผู้ใช้ทั่วไปเข้ามาช่วยกันตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับโพสต์ที่อาจจะคลุมเครือ หรือเป็นข้อมูลเท็จ ระบบนี้ทำงานแบบเปิดเผย source code และข้อมูลทั้งหมดเลยทำให้โปร่งใส แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูลบนแพลตฟอร์มได้ดี
เป็นการใช้พลังของทั้ง เอ ไอ แล้วก็คนร่วมกันนะคะ
ถูกต้องครับ
พูดถึง เอ ไอ กับความจริง แล้วก็นำมาสู่เรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ อย่าง Grokipedia ที่เพิ่งเปิดตัวไป
อืม
เขาบอกว่าสร้างจาก Grok เวอร์ชันพิเศษเลยที่ถูกฝึกมาให้แสวงหาความจริงสูงสุด
Maximally truth seeking.
ใช่ค่ะ แล้วก็เน้นการคิดวิเคราะห์เชิงวิพากษ์หรือ critical thinking โดยเฉพาะเลย
ครับ หลักการทำงานที่เปิดเผยมาคือเขาให้ เอ ไอ ตัวนี้อ่านบทความยอดนิยมใน Wikipedia ก่อนเลย
อืม อ่านวิกิพีเดียก่อน
ใช่ครับ จากนั้นก็ไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมจากทั่วทั้งอินเทอร์เน็ต เพื่อมาแก้ไขข้อผิดพลาด เติมบริบทที่ขาดหายไป แล้วก็ทำให้เนื้อหามันสมบูรณ์และเป็นกลางมากขึ้น จุดนี้เป็นการท้าทายโมเดลสารานุกรมแบบเดิมที่พึ่งพาอาสาสมัครมนุษย์เป็นหลักเลยนะครับ
แล้วผลลัพธ์มันดีกว่าวิกิพีเดียจริง ๆ เหรอคะ มีตัวอย่างเปรียบเทียบไหมคะ
ตามข้อมูลที่เขาอ้างมานะครับ บอกว่า Grokipedia ไม่ใช่แค่แก้คำผิด แต่ให้ข้อมูลที่แม่นยำกว่า เป็นกลางกว่า มีรายละเอียดครอบคลุมกว่า Wikipedia อย่างเห็นได้ชัดเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับแม้กระทั่งในบทความเฉพาะทางมาก ๆ อย่างเรื่องฟิสิกส์ ก็ยังระบุว่าทำได้ดีกว่ามาก แล้วในอนาคตยังวางแผนจะเพิ่มรูปภาพและวิดีโอที่สร้างโดย เอ ไอ อีกตัวคือ Grok Imagine
อ๋อ มีสร้างภาพด้วย
ครับ เพื่อมาช่วยอธิบายเนื้อหาให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีก
ฟังดูทะเยอทะยานมากเลยค่ะ ถ้าทำได้จริงนี่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่คนเราหาข้อมูลอ้างอิงไปเลยนะคะ แล้วเรื่องนี้มีประเด็นกับ Google ด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินมา
อ่า มีเกร็ดเล็กๆ ครับ ว่าในช่วงแรกที่ Grokipedia เปิดตัวใหม่ๆ เนี่ย เวลาคนไปค้นหาใน Google ดันเจอลิงก์ Wikipedia ขึ้นมาก่อน
อ้าว
มีรายงานว่ามัสถึงกับส่งข้อความไปหาซุนดาพิชัย ซี อี โอ Google เรื่องนี้โดยตรงเลย
จริงเหรอคะ
ครับ ก็สะท้อนถึงการแข่งขันในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้า Grokipedia พิสูจน์ตัวเองได้จริง ก็น่าจะส่งผลต่ออันดับการค้นหา และความน่าเชื่อถือในสายตาผู้ใช้ในระยะยาวได้เลย
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ การพยายามสร้าง เอ ไอ ที่มุ่งหาความจริงแบบนี้ มันก็นำเราไปสู่ประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ คือเรื่องเสรีภาพในการพูด ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงบน X มาตลอด โดยเฉพาะเรื่องการจัดการเนื้อหา
ใช่เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ย้อนไปก่อนการเข้าซื้อ Twitter นะครับ มีการพูดถึงกรณีการแบนบัญชีผู้ใช้ที่มีชื่อเสียงหลายรายเลย เช่น โดนัลด์ ทรัมป์หรือจอร์แดน พีเตอร์สัน
ค่ะ จำได้ค่ะ
รวมถึงข้อกล่าวหาเรื่อง Shadow Ban หรือการลดการมองเห็นบัญชีบางคนอย่างลับๆ ซึ่งทาง Twitter ในตอนนั้นก็ปฏิเสธมาตลอดนะ
อืม เหมือนบอกว่าไม่มีไม่ได้ทำ
ใช่ครับ แต่ภายหลังการเข้าซื้อ มีการเปิดเผยว่ามีเครื่องมือภายในที่สร้างขึ้นมาเพื่อการนี้จริง ๆ ภายใต้ทีมที่ชื่อ Trust and Safety
ชื่อดูดีแต่การกระทำอาจจะไม่ตรงปกหรอคะ
ก็ชื่อมันฟังดูย้อนแย้งกับการกระทำที่ถูกกล่าวหาเหมือนกันครับ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคือการเปิดเผย Twitter File ใช่ไหมคะ ที่บอกว่ามีข้อมูลภายในหลุดออกมา
ถูกต้องครับ Twitter Files เป็นชุดข้อมูลภายในเลยครับ ทั้งอีเมลการสื่อสารต่างๆ ที่ทยอยเปิดเผยออกมา แสดงให้เห็นถึงการประสานงานระหว่างหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ อย่าง เอฟ บี ไอ
เอฟ บี ไอ เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีรายงานว่าส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาประสานงานถึง แปดสิบ คนเลยนะ กับทีม Trust and Safety ของ Twitter ในการส่งคำร้องหรือ request นะครับ ให้พิจารณาลบเนื้อหาหรือแบนบัญชีต่างๆ
โห การเปิดเผยนี้ถือเป็นการยืนยันข้อสงสัยที่มีมานานเรื่องการแทรกแซงหรือแรงกดดันจากภาครัฐต่อแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ซึ่งข้อมูลนี้มาจากไฟล์ภายในจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้น ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ แล้วนโยบายของ X ในปัจจุบันคืออะไรคะ เมื่อต้องเจอกับกฎหมายหรือคำสั่งของรัฐบาลต่างๆ ทั่วโลก
นโยบายที่เขาประกาศไว้นะครับคือ X จะปฏิบัติตามกฎหมายของแต่ละประเทศที่เข้าไปดำเนินธุรกิจอย่างเคร่งครัด จะไม่ทำอะไรที่เกินเลยไปกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็คือทำตามกฎหมายเป๊ะ
ใช่ครับ เพราะหากฝ่าฝืนก็อาจจะถูกบล็อกการให้บริการในประเทศนั้นๆ ไปเลย แต่มันก็มีกรณีที่ซับซ้อนเกิดขึ้นเหมือนกัน อย่างเช่นในบราซิล
อ๋อ ที่มีข่าวใหญ่
ใช่ครับ ที่มีรายงานว่าผู้พิพากษาออกคำสั่งให้ X ทำในสิ่งที่ถูกโต้แย้งว่าขัดต่อกฎหมายของบราซิลเอง และยังออกคำสั่งห้ามเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับคำสั่งนั้นต่อสาธารณะด้วย หรือที่เรียกว่า gag order นะครับทำให้สถานการณ์ยิ่งรับมือได้ยากเข้าไปใหญ่
สถานการณ์แบบนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นในหลายประเทศเลยนะคะ ที่มีแนวโน้มออกกฎหมายควบคุมเนื้อหาออนไลน์เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่อง hate speech หรือคำพูดสร้างความเกลียดชัง
ใช่ครับ มีการอ้างถึงกฎหมายในหลายประเทศเลย เช่น สหราชอาณาจักร สหภาพยุโรป เยอรมนี ออสเตรเลีย ที่มีความเข้มงวดในการควบคุมสิ่งที่ถือว่าเป็น hate speech มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มีรายงานจาก ยู เค นะครับว่ามีประชาชนหลายพันคน ถูกดำเนินคดีหรือถึงขั้นจำคุกจากการโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดีย
โห หลายพันคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มุมมองที่มัสก์นำเสนอในเรื่องนี้คือ เสรีภาพในการพูดที่แท้จริงนั้นน่ะ มันต้องครอบคลุมถึงการอนุญาตให้คนพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่ชอบ หรือไม่เห็นด้วยได้
อือฮึ
เพราะถ้าเราเริ่มจำกัดสิ่งที่เราไม่ชอบ วันหนึ่งฝ่ายตรงข้ามที่มีอำนาจก็อาจจะใช้ตรรกะเดียวกันมาจำกัดสิ่งที่เราพูดได้เหมือนกัน มันเป็นดาบสองคมนะครับ
ก็จริงนะคะ
มีความกังวลว่านิยามของคำว่า hate speech เนี่ยกำลังถูกขยายขอบเขตออกไปเรื่อยๆ จนอาจกระทบต่อการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายได้ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักในระดับโลกเลยครับตอนนี้
จากเรื่องอำนาจรัฐในการควบคุมข้อมูล ก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องอำนาจในโลกธุรกิจได้เหมือนกันนะคะ มีประเด็นเรื่องการลงคะแนนเสียงของผู้ถือหุ้น Tesla ที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะบทบาทของบริษัทที่ปรึกษาผู้ถือหุ้นอย่าง ไอ เอส เอส และ Glass Lewis ที่เอ่อมัสก์วิจารณ์แรงมากเลย
ครับ แรงมากถึงขั้นเรียกว่า corporate ไอ เอส เอส เลยทีเดียว
โห คำแรงมากค่ะ
ครับ สะท้อนความขัดแย้งอย่างหนักเลย ประเด็นหลักที่ถูกหยิบยกมาคือ บริษัทที่ปรึกษาเหล่านี้ แทบจะไม่ได้ถือหุ้น Tesla หรือบริษัทอื่น ๆ เองเลยนะครับ
อ้าว ไม่ได้ถือหุ้นเองเหรอคะ
น้อยมากครับ แต่กลับมีอิทธิพลมหาศาลในการให้คำแนะนำแก่ผู้จัดการกองทุนขนาดใหญ่ โดยเฉพาะพวกกองทุนรวมดัชนีหรือ Index Funds ที่ถือหุ้นบริษัทต่างๆ รวมกันแล้ว อาจจะเกือบครึ่งหนึ่งของตลาดเลย
ค่ะค่ะ กองทุนพวกนี้ใหญ่มาก
ใช่ครับ แล้วกองทุนเหล่านี้มักจะลงคะแนนเสียงตามคำแนะนำของ ไอ เอส เอส หรือ Glass Lewis ซึ่งมัสก์และผู้ที่เห็นด้วยก็กังวลว่าคำแนะนำเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มาจากผลประโยชน์สูงสุดของผู้ถือหุ้นในระยะยาวเสมอไป
แล้วมาจากอะไรได้บ้างคะ
เมืองอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับผลประกอบการโดยตรง
แล้วทำไมมัสก์ถึงกังวลเรื่องนี้มากเป็นพิเศษคะ เกี่ยวกับ Tesla
เขากังวลว่าเป้าหมายระยะยาวที่เอ่อทะเยอทะยานของ Tesla อย่างเช่นการพัฒนาหุ่นยนต์ Optimus ให้สำเร็จและปลอดภัย หรือภารกิจด้านพลังงานยั่งยืนเนี่ยอาจถูกขัดขวางหรือเบี่ยงเบนไปได้
อื ถ้าเขาไม่อยู่คุมเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าตัวเขาเองถูกผู้ถือหุ้นโหวตให้ออกจากตำแหน่ง ด้วยเหตุผลที่ไม่ได้มาจากผลประกอบการ แต่มาจากแรงกดดันทางการเมืองที่ส่งผ่านบริษัทที่ปรึกษาเหล่านี้ เขาก็เลยต้องการให้ตัวเองมีสัดส่วนคะแนนเสียงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งเพียงพอที่จะมีอิทธิพลในการรักษาทิศทางของบริษัท แต่ก็ไม่มากพอที่จะทำให้เขาอยู่ได้ตลอดไป ถ้าหากทำผิดพลาดร้ายแรงจริง ๆ ก็เป็นการต่อรองเรื่องอำนาจควบคุมที่ซับซ้อนเหมือนกันครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ นอกจาก Tesla แล้วยังมีการพูดถึงกรณีของ Open Open ด้วยใช่ไหมคะ สั้น
OpenAI ได้เบี่ยงเบนจากพันธกิจดั้งเดิม กลายเป็นบริษัทที่มุ่งเน้นการแสวงหากำไรสูงสุดและพัฒนา เอ ไอ แบบปิดหรือ closed เอ ไอ ซึ่งขัดแย้งกับเอกสารการก่อตั้งและข้อมูลที่เคยเผยแพร่บนเว็บไซต์ในช่วงแรก
อืม ก็เป็นอีกประเด็นที่
ที่น่าติดตามนะคะ ๆ ครับ ประเด็นนี้ก็สะท้อนความตึงเครียดระหว่างอุดมการณ์ตั้งต้นในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อส่วนรวม กับแรงขับเคลื่อนทางธุรกิจในโลกเป็นจริง
จากเรื่องอำนาจและอุดมการณ์ในโลกเทคโนโลยี ทีนี้เรามาเปลี่ยนเกียร์ไปดูเรื่องใหญ่ระดับโลก อย่างพลังงานยั่งยืน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกันบ้างดีกว่าค่ะ มุมมองที่นำเสนอในเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
อุวอที่สะท้อนออกมานะครับ คือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ climate change เนี่ย เป็นเรื่องจริงจังและต้องจัดการแน่นอน สามารถวัดระดับก๊าซ ซี โอ สอง ในบรรยากาศที่เพิ่มสูงขึ้นได้จริง
ค่ะ อันนี้ชัดเจน
ๆ แต่กรอบเวลาของผลกระทบที่รุนแรง น่าจะอยู่ในหลักหลายสิบปีครับ เช่นประมาณ ห้าสิบ ปี ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นใน ห้า ปี แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวขนาด ห้าร้อย ปี เป็นปัญหาระยะกลางที่ต้องลงมือแก้ไข
แล้วแนวทางแก้ไขที่เสนอคืออะไรคะ เน้นไปที่ทางไหนเป็นพิเศษ
แนวทางหลักที่เน้นเลยคือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบเศรษฐกิจที่ใช้พลังงานยั่งยืนครับ หรือ Sustainable Energy Economy โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานแสงอาทิตย์ ควบคู่กับการใช้ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่
เน้นโซล่ากับแบตเตอรี่นะคะ
ใช่ครับ แล้วข้อเสนอที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ควรยกเลิกเงินอุดหนุน หรือสิทธิประโยชน์ทางภาษีทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งในฝั่งพลังงานหมุนเวียนและฝั่งพลังงานฟอสซิล เพื่อให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมอย่างแท้จริง
อันนี้รวมถึงฝั่งน้ำมันและก๊าซด้วย ปกติฝั่งนั้นก็ได้เยอะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการชี้ว่าอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซได้รับเงินอุดหนุนแฝงหรือ implicit subsidies ผ่านสิทธิประโยชน์ทางภาษีและรูปแบบอื่น ๆ มาอย่างยาวนาน ซึ่งทำให้ต้นทุนที่แท้จริงของพลังงานฟอสซิลต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
อ๋อ
การยกเลิกเงินอุดหนุนทั้งหมด จะทำให้ต้นทุนที่แท้จริงของพลังงานแต่ละประเภทสะท้อนออกมา แล้วก็ปล่อยให้กลไกตลาดตัดสินไปเลย ซึ่งปัจจุบันการเมืองก็ทำให้การยกเลิกเงินอุดหนุนฝั่งน้ำมันและก๊าซทำได้ยากมากครับ
แต่ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่าตอนนี้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์มันเริ่มถูกกว่าการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในหลายพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ เหมือนตลาดมันกำลังเปลี่ยนไปเอง
ใช่เลยครับ นั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์กำลังเข้ามามีบทบาทอย่างมากทำให้พลังงานแสงอาทิตย์น่าดึงดูดมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอาจจะไม่ต้องพึ่งพาเงินอุดหนุนมากเท่าเดิมแล้ว
อืม
มีการกล่าวถึงประเทศจีนด้วยนะครับ ที่กลายเป็นผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์รายใหญ่ที่สุดของโลกไปแล้ว ด้วยกำลังการผลิตที่แบบมหาศาลมาก
จีนนี่เขาผลิตเยอะจริง ๆ ค่ะ
ระดับที่ว่าสามารถผลิตแผงโซลาร์เซลล์ได้เพียงพอสำหรับจ่ายไฟให้ทั้งสหรัฐอเมริกาได้ ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเองครับ
ไม่กี่ปี น่าทึ่งมากค่ะ แล้วพลังงานทางเลือกอื่น ๆ ล่ะคะ อย่างนิวเคลียร์ มีพูดถึงบ้างไหมคะ
มีพูดถึงครับ พลังงานนิวเคลียร์แบบฟิชชันที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี้ยว่าโดยพื้นฐานทางเทคนิคแล้ว มีความปลอดภัยสูงนะ พิสูจน์ได้จากการใช้งานในกองทัพเรือ อย่างในเรือดำน้ำมานานหลายสิบปีโดยไม่มีปัญหาร้ายแรง
แต่คนทั่วไปก็ยังกลัว ๆ กันอยู่
ใช่ครับ ปัญหาหลักอยู่ที่กฎระเบียบที่เข้มงวดซับซ้อน แล้วก็การยอมรับจากสังคมที่ยังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ ส่วนพลังงานนิวเคลียร์แบบฟิวชั่นที่เป็นความหวังในอนาคต
อ่า ฟิวชั่น
มองว่าทางเทคนิคสามารถทำได้จริงนะครับ และยิ่งสร้างเตาปฏิกรณ์ขนาดใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แต่
แต่มีข้อแม้อะไรเหรอคะ
แต่กลับมองว่ามันอาจจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก เมื่อเทียบกับการที่เรามีเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นขนาดใหญ่อยู่แล้วบนท้องฟ้า
หมายถึงดวงอาทิตย์เหรอคะ
ใช่ครับ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานหลักที่ขับเคลื่อนทั้งระบบสุริยะ มีมวลคิดเป็น เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของมวลทั้งหมดในระบบเลยนะ
โห เยอะมาก
การหันไปใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์โดยตรง ซึ่งมีอยู่อย่างเหลือเฟือและส่งมาถึงโลกเราตลอดเวลา จึงดูจะเป็นแนวทางที่สมเหตุสมผลและมีประสิทธิภาพมากกว่าในระยะยาวครับ มีการอ้างอิงถึง Kardashev Scale ด้วย ที่เป็นมาตรวัดระดับการพัฒนาของอารยธรรม โดยวัดจากความสามารถในการใช้พลังงาน
อ๋อ ที่แบ่งเป็น type หนึ่ง สอง สาม
ใช่ครับ การใช้พลังงานจากดาวฤกษ์แม่ ดวงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่เป็นเป้าหมายสำคัญหนึ่งเลย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องวัตถุดิบในการผลิตแผงโซล่าร์หรือแบตเตอรี่ล่ะคะ จะมีปัญหาขาดแคลนไหม ถ้าเราจะเปลี่ยนไปใช้พลังงานพวกนี้กันทั้งโลกเลย
ข้อมูลที่นำเสนอมาค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนี้นะครับว่า วัตถุดิบพื้นฐานที่ใช้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ เช่น ซิลิคอน ซึ่งก็คือทรายธรรมดาธรรมดาเนี่ยมีอยู่มากมายเหลือเฟือเลย
ทรายนี่มีเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ส่วนวัตถุดิบสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้กันทั่วไป เช่น เหล็ก ฟอสฟอรัส ลิเธียม คาร์บอน อะไรพวกนี้ ก็มีปริมาณมากเพียงพอที่จะสร้างระบบพลังงานหมุนเวียน และระบบกักเก็บพลังงาน ให้ครอบคลุมความต้องการของทั้งโลกได้ครับ
แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่วัตถุดิบ
ปัญหาคอขวดจริงๆ จึงไม่ได้อยู่ที่การขาดแคลนวัตถุดิบครับ แต่อยู่ที่อัตราเร็วในการขยายกำลังการผลิต การติดตั้งโครงสร้างพื้นฐาน และก็การปรับเปลี่ยนนโยบายสนับสนุนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงมากกว่า
ฟังดูแล้วทั้งเรื่องแพลตฟอร์ม X เอ ไอ Grok เสรีภาพในการพูด การกำกับดูแลกิจการ ไปจนถึงเรื่องพลังงาน ทั้งหมดนี้ดูเหมือนเป็นความพยายามที่จะเขียนกฎหรือสร้างระบบใหม่ในหลาย ๆ ด้านพร้อม ๆ กันเลยนะคะ จากมุมมองที่เราได้คุยกันมา
สาร และอาจจะรวมถึงความถูกต้องตามกฎหมายด้วยซ้ำไป
อืม น่าคิดค่ะ
ในขณะเดียวกัน เราก็เห็นการต่อสู้เรื่องโครงสร้างอำนาจ ทั้งในระดับองค์กรและระดับรัฐบาล รวมถึงการเดิมพันครั้งใหญ่กับทิศทางพลังงานในอนาคตของโลกด้วย
ทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อจริง ๆ นะคะว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร
และนี่ก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายด้วยเลยครับ ในขณะที่เรากำลังพัฒนา เอ ไอ อย่าง Grok ให้มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล และแสวงหาความจริงได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ในเวลาเดียวกันนะครับ ทั่วโลกก็มีความพยายามออกกฎหมายมาจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น หรือเผยแพร่ข้อมูลบางประเภทมากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ แนวโน้มเป็นแบบนั้น
มันน่าคิดนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ ที่ทรงพลังเหล่านี้ สามารถวิเคราะห์และตีความความจริง หรือความถูกต้องของข้อมูลได้ แตกต่างไปจากที่กฎหมายของมนุษย์กำหนด หรือแม้กระทั่งสามารถชี้ให้เห็นความขัดแย้ง หรือความไม่สมเหตุสมผลในตัวบทกฎหมายเหล่านั้นเอง
โอ้โห ถ้า เอ ไอ มาท้าทายกฎหมาย
สังคมเราจะปรับตัวอย่างไรครับ เมื่อเครื่องจักรอาจกลายเป็นผู้ตัดสินหรือผู้ให้ความเห็น เกี่ยวกับความจริง และกฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้น ในโลกที่กฎเกณฑ์เหล่านั้นเองก็ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นี่อาจเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง ที่รอเราอยู่ในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้ครับ